สโมสรไลออนส์นครปฐมประชุมสามัญประจำเดือนครั้งที่ 12 ประจำปีบริหาร 2566 ถึง 2567 ไฮไลท์ที่สำคัญในการประชุมวันนี้ พิธีรับสมาชิกใหม่ ขอบคุณไลออนปราณีจงเจริญวณิชเป็นอย่างยิ่ง ที่สละกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ มาร่วมทำกิจกรรมบริการกับสโมสรไลออนส์นครปฐมขอบคุณไลออนดารารัตน์นิ้วประสิทธิ์ ที่มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมบริหารของโรงพยาบาลวัดไร่ขิง เป็นเงินถึง 100,000 บาท และกิจกรรมไฮไลท์อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ มอบเงินกองทุนกิจกรรมบริการ เพื่อที่จะสร้างอาคารรอรับการรักษาให้กับโรงพยาบาล ที่อยู่ในแหล่งทุรกันดารเป็นเงินจำนวน1,300,000 บาท กิจกรรมดีๆ อย่างนี้ สโมสรไลออนส์นครปฐมคำนึงถึงผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส และกำลังมองหาแนวร่วม เพื่อที่จะมาเสริมกำลังในการทำกิจกรรมบริการให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นต่อไป และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สมาชิกให้ความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าเรารู้ดีเรารวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาส และที่ไหนมีความต้องการที่นั่นไลออนส์นครปฐมจะไปอยู่ที่นั่นเสมอ สวัสดี